เริ่มหงุดหงิดไอโดเช่กับบาน่าแล้วมึงห่อยากเหลือเกิน ไม่ห่อจนกูไม่อยากกินแล้วเนี่ย แต่เนี้ยนุ่มกว่าปกติเนี่ยเห็นว่ามันจะมีอย่างเงี้ย มันคือแบบเปลือกส้มที่เขามาเชื่อมอ่ะมันจะหอมมาก
Sometimes a disaster, sometimes we are free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, you stay close to me. Oh, I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Oh, I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Oh, we chase the night. Oh, we chase the night. I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Sometimes a disaster, sometimes we are free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, you stay close to me. Oh, I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel
สวัสดีครับ เดี๋ยวเปิดเพลงคริสต์มาสด้วยการร้องเพลงนี้ไหม พ่อก็ไม่มี แม่ก็ไม่มี กำพร้า เคยฟังว่าเพลงนี้ ถ้าใครรู้จักเพลงนี้นะครับ ก็ต้องอายุประมาณหนึ่งแล้ว เขาไม่ได้ร้องอย่างนี้นะ เขาร้องไงจำไม่ได้แล้ว รู้สึกเขาเป็นพี่ชายก๊อฟไม้ด้วยนะ
เหรอ
เออ แล้วเขาเคยเรียนโรงเรียนผมด้วย เรียนรุ่งฤดีสมัยก่อน แล้วผมโดนไล่ออกไป นะเลยไปอยู่บางกอกพัฒนา วันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรครับ มันเป็นช่วงคริสต์มาสใช่ไหมจริง ๆ แล้วคริสต์มาสมีวันเดียว วันที่ 25 แต่วันที่ 24อ่ะคือ Christmas Eve ก็คือเป็นวันสำคัญเหมือนกัน วันที่ 26 ก็คือ Boxing Day ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ Boxing Day ไม่ใช่วันชกมวยนะ Boxing Day คือวันทำกล่องของขวัญนะแล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยคริสต์มาสเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วันเดียวที่แบบสำคัญนะคริสต์มาสเนี่ยเขาเหมือนแบบทั้งเดือน เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาล มันเป็นเหมือนแบบว่าวันลอยกระทง มันก็เราก็สนใจแค่วันลอยกระทงใช่ไหมแต่ทั้งเดือนมันไม่ได้สำคัญอะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วก็ลองนึกภาพเหมือนวันลอยกระทงแต่ทั้งเดือนเนี่ยเป็น feeling ลอยกระทงอ่ะอารมณ์แบบนั้นนะครับ แต่คริสต์มาสจริงๆแล้วเนี่ยคือทางทุกประเทศเนี่ยที่เขาเป็นประเพณีอ่ะเขาก็จะแบบทั้งเดือนธันวาก็จะเป็นแบบเดือนที่เขาแบบเฮฮาอยู่กับครอบครัว ดูหนัง ดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูอะไรที่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับก็จะเป็นอะไรที่happy มากและการซื้อของขวัญให้คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ที่อิตาลีนะครับจะมีอย่างหนึ่งที่ประเทศอื่นเขาไม่ทำกันนะครับถ้าเป็นที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะกินพวก eggnog ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆกับกาแฟนึกออกปะแต่เป็นเหมือนแบบไข่คัสตาร์ดหน่อยอะแล้วก็แบบใส่มีแอลกอฮอล์นิดนึงก็อร่อยเหมือนกันนะครับมีแบบ cinnamon นิดนึงอะไรเงี้ยถ้าเป็นที่อังกฤษเขาก็จะกินพุดดิ้งคริสต์มาสพุดดิ้งอร่อยเหมือนกันนะครับอร่อยมากเลยแต่แคลอรี่เยอะมากนะครับแต่ที่อิตาลีเนี่ยเขาจะกินอันนี้ครับ
ขอแบบว่าทำเสียงดนตรีก่อนเข้า
ตืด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  ไหนๆก็มาเพลงนี้แล้วไม่ต้องเสียลิขสิทธิ์เยอะนี่ครับพาเนโตเน่นะครับพาเนโตเน่เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยหลายคนจะชอบมันเหมือนเราชินไปแล้วอะภาษาอิตาลีเนี่ยหลาย ๆ ภาษาที่เป็นภาษาลาตินเนี่ยเขาจะมีแบบคำที่เรียกกันว่าอันนี้คือของเล็ก อันนี้คือของใหญ่ อันนี้คือของธรรมดานะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่าง ยกตัวอย่างอะไรดีวะอย่างซาลามี่ก็คือไส้กรอกซาลามิโนก็คือไส้กรอกเล็ก มันจะใส่อีโนเข้าไปอีน่าอะไรเงี้ยเข้าไปนะครับแล้วก็ซาลาโมเน่ก็คือไส้กรอกใหญ่นะครับนามสกุลผมเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไส้กรอกใหญ่นะครับมันแปลว่าเขาจะมีเหมือนกษัตริย์สมัยก่อนในยุคแบบ 2-3,000 ปีที่แล้วเขาชื่อ King Solomon นามสกุลผมมาจากโซโลมอนนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันตลกตรงที่ถ้าเราเล่นภาษานะครับเหมือนคุณเคยดูโคนันว่าที่โคนันชอบอธิบายว่าภาษาคันจิอย่างงู้นอย่างนี้มันแปลอย่างนั้นได้ เราจะไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นคนไทย ญี่ปุ่นเขาจะเข้าใจอารมณ์เดียวกันแหละ คือมันจะเล่นคำได้โดยการซาลามิโนเป็นไส้กรอกเล็กซาลามี่เป็นไส้กรอกปานกลาง แล้วก็ซาลาโมเน่โมเน่เป็นไส้กรอกใหญ่นะครับเราก็ชอบมันล้อกันเล่นว่าแบบเฮ้ยนามสกุลผมแปลว่าไส้กรอกใหญ่นะอารมณ์เดียวกันคนชอบคิดว่าปาเนโตเน่ปาเน่เนี่ยแปลว่าขนมปังนะครับหรือเค้กก็ได้บางช่วงนะถ้าสมัยก่อนเลยเขาจะเรียกเป็นขนมปังเป็นเค้กก็มีนะครับปาเน่เนี่ยแปลว่าขนมปังนะพาเนโตเน่แปลว่าขนมปังใหญ่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนก็จะชอบคิดว่าอันนี้แปลว่าขนมปังใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเล่ามันเจ๋งกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอันนี้นะผมเล่าเรื่องเล่าให้ฟังก่อนพาเนโตเน่เนี่ยเป็นทุกครั้งทุกคริสต์มาสคนอิตาลีจะกินทั้งเดือนนะครับพาเนโตเน่เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยสมัยเมื่อผมจำไม่ได้นะ อย่างที่ผมบอกผมไม่แน่ใจนะเรื่องวันเนี่ยน่าจะประมาณปีคศ 1400 กว่าหรือ 1,500 ประมาณเนี้ยมีท่านดุกของเมืองมิลานนะครับเขาจัดงานคริสต์มาสใหญ่โตมากนะครับแล้วในงานนั้นเนี่ยเขาจะมีเครื่องดื่มไวน์ดีๆ มีแบบ mead ดีๆ mead ก็คือคล้ายๆกับเบียร์นะครับแต่เป็นแบบของยุคนั้น แล้วก็จะมีเค้กโอ้โหของหวานเต็มมาก แต่พอเนี้ยของหวานชูโรงอ่ะที่แบบคนแขกรับเชิญเนี่ยอยากจะรับประทานอ่ะมันดันไหม้ทำไม่ได้แล้วอะเพราะว่าของหวานเนี่ยใช้เวลาทำเป็นวันพอไหม้เสร็จปั๊บท่านดุกก็กลัวแบบเสียชื่อเสียงแบบงานพังนู่นนี่นะครับก็เลยมีไอเด็กคนหนึ่งนะครับชื่อไอโทนี่ไอโทนี่เนี่ยมันเป็นเด็กแบบเด็กโปคนนึงอะที่แบบทำงานอยู่ในครัวเนี่ยแหละแต่มันชอบกินขนมปังอย่างหนึ่งที่มันทำเองแล้วมันก็คนอื่นก็ทำไม่ทันมันก็เลยคิดในใจว่าผมมีเมนูหนึ่งที่ผมเนี่ยทำประจำอยู่แล้วแล้วมันกินง่ายและทำเร็วเพราะเชฟคนอื่นก็ทำของหวานใช้เวลาเป็นวันอ่ะไอ้โทนี่ก็เลยบอกว่าโอเคผมทำให้คนก็ไม่ค่อยเชื่อมันหรอกมันก็เลยทำเอาขนมปังเนี่ยไปแป้งขนมปังเนี่ยแล้วใส่แบบน้ำตาลใส่อะไรเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็มีลูกเกดมีเปลือกส้มที่เปลือกส้มเชื่อมอะไรเงี้ยแล้วเขาใส่ใส่เข้าไปเสร็จปั๊บแล้วก็มีหญ้าฝรั่นนิดนึงนะครับใส่ไปก่อนแล้วก็ทำมาเป็นพาเนโตเน่นี่ขึ้นมาก็เป็นของหวานแล้วก็คนทั้งงานชอบมากจนโด่งดังมามากแล้วโทนี่ก็คือแบบท่านดุ๊กก็เลยแบบโอ้โหโทนี่สุดยอดมากว่ะเองแม่งสุดตีนนะครับก็เลยเหมือนแบบชื่นชมโทนี่ไปเลี้ยงดูอย่างดีนะครับแต่ที่ผมจะต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าทำไมท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันใส่หญ้าฝรั่นเข้าไปในของหวานคือถ้าเราย้อนกลับไปอันนี้คือเรื่องจริงนะครับสมัยแบบพันปีเป็นพันพันปีที่แล้วเนี่ยของหวานเนี่ยมันทำยากเพราะว่าน้ำตาลท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าคนยุโรปเขายังไม่ได้มามีอ้อยน้ำตาลมันทำจากอ้อยเขายังไม่ได้มาเอเชียกันเยอะเขายังไม่ได้ไปอเมริกาใต้นะเพราะฉะนั้นอ้อยยังไม่มีเขาก็เลยไม่มีน้ำตาลขาวน้ำตาลไอซิ่งเหมือนที่เรามีทุกวันนี้เขาจะไปทีหลังนะครับแต่ในยุคนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะเอาหัวหอมมาทำเป็นของหวานท่านผู้ชมคิดในใจหัวหอมเนี่ยนะบ้าเปล่าใช่ครับหัวหอมพอมันโดนไฟโดนความร้อนเนี่ยมันจะกลายเป็น caramelize หรือว่าจะมีความหวานออกมาก็คือต้องทนรสชาติอยากได้รสชาติหวานต้องทนกลิ่นหัวหอมไปนิดนึงอ่ะนึกออกป่ะก็มันเป็นอะไรที่คนเอเชียอย่างพวกเราเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะเพราะว่าเรามีอ้อยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกแบบการที่มีของคาวไปผสมเข้าไปในของหวานเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องแปลกๆแต่ทุกวันนี้ก็คือใช้น้ำตาลแล้วแหละนะครับแต่ทำไมมันถึงเรียกพาเนโตเน่ใช่ไหมเพราะว่าไอ้โทนี่เนี่ยแหละพอไอ้โทนี่มันทำเสร็จปั๊บนะเขาเลยเรียกว่าขนมปังของไอ้โทนี่มันเฮ้ยอร่อยว่ะอะไรวะเนี่ยมันคือขนมปังไอ้โทนี่อ่ะมันยังไม่ได้ตั้งชื่อไงขนมปังไอ้โทนี่ถ้าแปลเป็นภาษาอิตาลีคือ pane ขนมปัง di Toni pane di Toni มันไปเรื่อยๆ pane di Toni pane di Toni pane di Toni panettone panettone มาเลยเข้าใจไหมมันเหมือนแบบย่อไปเรื่อยอ่ะนึกออกใช่ไหมเหมือนแบบเนี่ยวันนี้นะครับผมจะไปซื้อคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปใช้คอมพิวเตอร์นะแบบเดี๋ยวผมใช้คอมมันก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆอารมณ์เดียวกันนะครับเหมือนแบบวันนี้เราไปเที่ยวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวดีกว่าทุกวันนี้เราเรียกกันว่าอะไรไปเซ็นลาดไหม อารมณ์เดียวกันครับ Pane di Toni ก็คือขนมปังไอโทนี่เรียกไปเรื่อยๆผ่านมาแบบหลายร้อยปี 500-600 ปีแล้วกลายเป็นพาเนโตเน่นะครับมันคล้องจองกันด้วยไงพาเนโตนี่มันไม่เพราะพาเนโตเน่มันเพราะกว่านะครับอ่ะเล่าเรื่องจนเบื่อแล้วนะครับเราก็จะมาพูดถึงว่าอันเนี้ยมันพิเศษยังไงใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยสมัยก่อนตอนผมเป็นเด็กบ้านเราจะนำเข้ามาขายเนี่ยในซูเปอร์ที่นำของนอกเข้ามาขายเนี่ยเขาก็จะขายแต่มันขายได้น้อยเพราะคนอิตาลีเมืองไทยเท่านั้นที่จะกินนะแต่ทุกวันนี้คนไทยคนต่างชาติประเทศอื่นก็กินคนออสเตรเลียหรือคนอะไรเขาก็ทานกันด้วยแต่ราคาสมัยก่อนเนี่ยมันอยู่ประมาณ 400-500 ต่อไซส์ใหญ่อะนะครับมันก็จะมีแบบราคาทุกวันนี้มันประมาณ1,000ละแต่อันนี้ที่ผมซื้อมานะครับคือ 3,200 บาทแล้วมีน้อยมากหาได้น้อยมากนะครับทำไมถึงแพงใช่ไหมครับเพราะว่าอันเนี้ยเป็นอันที่แบรนด์เนม Dolce & Gabbana หรือว่า D&G เนี่ยเขามา collab กับ Fiasconaro นะครับก็คือเป็นบริษัทที่ทำพาเนโตเน่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาทำเป็น collab กันอะเรามาแกะกันดีกว่า ปกติเขาจะห่อมาในบางทีก็จะใส่มาในเป็นเหมือนแบบกล่องผ้ากล่องกระดาษอะแล้วก็บางทีเขาก็จะอยู่ในผ้าแล้วก็มัดสวยๆนะครับแต่อันนี้คือมาในกล่องเหล็กเลยนะครับสกอตเทปยังมีแบบขอบทองอะสกอตเทปยังไฮโซอะจริงๆท่านผู้ชมก็คิดในใจ ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมแหละคือแบบมันดูไฮโซมากนะเป็นแบบกล่องสังกะสีเงี้ยแต่บ้านเราชินแล้วอะอาร์เซนอลมินิคุกกี้อะก็กล่องเงี้ยแหละนะครับนี่ ข้างในก็มี Dolce & Gabbana เห็นไหมกับ Fiasconaro เหมือน collab กันอะเขาทำสวยนะตีแบรนด์เลยข้างในอ่ะ ลองดมดูดิ หอมไหม หอมมากมันจะกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำตาลไอซิ่งผสมกับกลิ่นพวกแบบผลไม้เชื่อมอะนะครับที่มันแบบหอมมากนะครับแล้วก็เขาทำมาดีมากเดี๋ยวเราแกะกันแล้วเรามาตัดกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมอธิบายรสชาติให้ท่านผู้ชมฟังเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพาเนโตเน่เนี่ยเป็นของที่ทำยากมากนะคือต่างชาติพยายามจะทำบ้านเราเองก็มีพยายามจะทำแต่มันไม่เหมือนนะครับพาเนโตเน่ยังไงก็ต้องของมิลานนะครับดั้งเดิมเลยต้นตำรับเลยแล้วก็อร่อยมากจริงๆแล้วขนมปังพาเนโตเน่เนี่ยจะมีความนุ่มแล้วก็นิ่มมากนะครับแล้วก็เหมือนเก็บความหวานไว้ในนั้นได้เยอะมากทำไมถึงเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะว่ากว่าจะทำได้ทีนึงเนี่ยเขาต้องนวดแป้งทำเสร็จปั๊บเนี่ยเขารอให้ฟูฟูเสร็จปั๊บเขากลับมานวดอีกแล้วรอให้ฟูนวดอีกรอให้ฟูอาทิตย์นึงอะถ้าดั้งเดิมนะแต่ทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ากรรมวิธีเขาเป็นยังไงนะ เริ่มหงุดหงิดไอโดเช่กับบาน่าแล้วมึงห่อยากเหลือเกิน ไม่ใช่เสื้อผ้าเนี่ยห่อขนาดนี้ ปกติอันอื่นนี้แกะกินได้แล้วเนี่ย 3,000 อยู่ที่สกอตเทปเนี่ยแหละครับ มึงห่อเหมือนกูขโมยอ่ะ ห่อจนกูไม่อยากกินแล้วเนี่ย
เค้กกล้วยหอม
เหมือนใช่ไหม ถ้าใครซื้อพาเนโตเน่มาให้คุณนะผมบอกเลยนะว่าคุณอาจบางทีตอนแรกคุณได้แล้วคุณจะรู้สึกในใจแบบไม่ซื้ออะไรมาให้กูว่าขนมปังลูกเกดเหรอวะท่านผู้ชมอาจจะไม่แบบตื่นเต้นแต่ผมบอกได้เลยนะว่าท่านผู้ชมตื่นเต้นเถอะเพราะมันแพงมากนะไม่มีถูกเลย ถ้าไปยี่ห้ออิตาลีนี่คือพัน up อ่ะผมกินมาทุกปีตั้งแต่เด็กยันโตอ่ะยังไงก็ต้องกินถ้าไม่กินคือแม่งไม่ใช่คริสต์มาสอ่ะ
เมนูที่พี่นึกถึงคริสต์มาสคืออันนี้
ใช่ แล้วตอนเตะฟุตบอลนะครับมันจะมีวลีหนึ่งที่เขาใช้ในเหมือนผมไม่รู้เขาเรียกว่าวลีเปล่ามันเป็นคำพูดที่เขาใช้กันในวงการฟุตบอลอิตาลีอ่ะก็คือฟุตบอลเนี่ยมันจะมีครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยเล่นก่อนคริสต์มาสใช่ป่ะ ครึ่งฤดูกาลหลังเล่นหลังคริสต์มาสใช่ไหมหลังปีใหม่อ่ะ แล้วถ้าใครฟอร์มไม่ดีในช่วงต้นฤดูกาลอ่ะเขาจะเรียกว่าสงสัยโค้ชคนนี้ไม่ได้กินปาเนโตเน่แล้วเข้าใจไหมก็คืออยู่ไม่ถึงคริสต์มาสอ่ะอยู่ไม่ถึงปีใหม่สมมุตินะครับเยอร์เกนคล็อปฟอร์มไม่ดีกับลิเวอร์พูลตอนต้นฤดูกาลเนี่ยเขาจะบอกว่าสงสัยเยอร์เกนคล็อปไม่ได้กินปาเนโตเน่แล้วเพราะว่าอยู่ไม่นึกออกใช่ไหมวิธีตัดก็ง่ายมากครับก็คือตัดเป็นแบบ8ชิ้นนะครับง่ายๆนะครับนี่จริงๆมันมี2วิธีนะผมจะแนะนำให้คุณจะลอกอันนี้ก่อนก็ได้ลอกให้หมดก่อน เนี่ยขอบเนี่ย ลอกให้หมดก่อนแล้วค่อยตัดก็ได้นะครับแต่ของผมเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้กินวันเดียวกันหมดนะจริงๆมันเก็บไว้ได้หลายวันนะครับผมก็จะเก็บนี้ไว้เพื่อจะได้มีฐานไว้ด้วยนะครับ คือมันมี2วิธีที่จะตัด แล้วก็ตัดเป็นอย่างนี้ก่อน ส่วนผสมของอันนี้มีหญ้าฝรั่นด้วยซึ่งปกติจะไม่มีนะครับ
หอมมาก
หอมจริงนะครับมันแบบหอมมากๆเลยนะไอ้โทนี่นี่แม่งฉลาดมากนะทำโคตรเก่งเลยไอ้เด็กเวร นี่ หัวอันนี้แต่เนี้ยนุ่มกว่าปกติเนี่ยเห็นว่ามันจะมีอย่างเงี้ย มันคือแบบเปลือกส้มที่เขามาเชื่อมอ่ะมันจะหอมมากเนี่ยนุ่มมากเลยดูดิ นะ มันต้องให้คนอื่นก่อนนะมันเป็นประเพณีไม่ให้คนอื่นก่อนไม่ได้นะเราห้ามกินเองแต่อันนี้เขาใส่หญ้าฝรั่นไปด้วย นุ่มมากอ่ะใช่ป่ะเนี่ย คือเนี่ยหวานหมดเลยนะแล้วมันหวานแบบหอมอ่ะ แต่ผมนึกว่ามันไม่น่าจะดีเท่านี้นะที่มา collab กันมันแพงแต่ดีรู้สึกพรีเมียมมากกลิ่นหอมหอมผลไม้อ่ะแล้วก็มันจะมีความหวานเต็มๆเลยนะมันไม่ใช่เหมือนขนมปังนะจะไม่ feeling เหมือนมันคือเหมือนเค้กเลยครับ อร่อยเนาะแล้วมันมีอีกยี่ห้อหนึ่งมันไม่ใช่ยี่ห้อหนึ่งหรอกมันจะมีอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าพันโดโรก็คือจะเป็นสูงหน่อยเราสูงแบบเนี้ยไม่มีผลไม้มันเป็นแป้งแบบนี้แล้วเขาจะเอาไอซิ่งโรยข้างบน อร่อยมากนะครับแล้วก็บางคนกินกับแชมเปญในช่วงปีใหม่ด้วยท่านผู้ชมลองไปหาดูนะครับ กินเนี่ยนึกถึงพ่อแม่เลย มีวันผมเล่าเรื่องไอ้นี้ คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมพ่อแม่ผมเดี๋ยวผมกินไปเล่าไปพ่อแม่ผมเนี่ยเปิดบริษัททัวร์อยู่ที่ทองหล่อซอย9ที่ข้างหน้าซอยเป็นลาดอตต้าในซอยนั้นคือบริษัทพ่อแม่ผมชื่อบายโจฟแล้วพอเนี้ยพ่อแต่สมัยก่อนมันหายากมากเมืองไทยไม่ค่อยมีขายพ่อผมสั่งมาจากอิตาลี16 กล่องใส่มันในลังมากล่องหนึ่งอะประมาณโลนึงก็คือ16 โลอะ แม่ผมบ่นซื้ออะไรมาเนี่ยจะบ้าป่ะสั่งมา16 โลหมื่นกว่าบาทอะเกือบ 20,000 อะแม่ก็บ่นพ่อก็เลยหงุดหงิดพ่อน้อยใจง่ายด้วยพอพ่อน้อยใจเสร็จปั๊บพ่อก็เลยทะเลาะหยิบลังไอ้16 โลเนี่ยเคลี้ยงออกนอกออฟฟิศเลยบอกงั้นก็ไม่ต้องกินกันแล้วผมก็นั่งดูอยู่แล้วผมคิดในใจถ้าไม่ผมต้องคิดผมก็คงกระทบกระเทือนใช่ไหมพ่อแม่ทะเลาะกันเปล่าผมคิดในใจว่าแบบแม่งโคตรเสียดายพาเนโตเน่เลยว่ะผมก็เลยแบบบอกว่าไม่เอาใช่ไหมถ้าไม่เอาอ่ะอย่าฟานเอาเองกู ออกไปเก็บกล่องแล้วไม่เข้าออฟฟิศนะเดินออกไปหน้าปากซอยเรียกแท็กซี่กลับบ้าน แล้วเก็บไว้ในห้องเลยแล้วหลังจากนั้นอ่ะพ่อแบบเนี่ยฟานเอาปาเนโตเน่ไม่ได้ของฟานคนเดียวป๊าป๊าทิ้งแล้วช่วยไม่ได้จนพ่อต้องมาบอกว่าขอปาเนโตเน่ได้ไหมอะไรเงี้ย ปีนั้นอ่ะ น้ำหนักผมขึ้นมา8 โลอ่ะ เจ๊งอ่ะ16 โลอ่ะแต่ฮามาก
แต่คนอื่นต้องทรมานจิตใจใช่ไหม
เห็นขนมแต่ไม่รู้เขาใส่หญ้าฝรั่นเข้าไปตรงไหนนะแต่เขาใส่เข้าไปในผสมแป้งอ่ะแต่มันทำให้มีกลิ่นหอมนิดนึงด้วยอร่อยเนาะเนี่ยนี่คือเรื่องราวของเค้กคริสต์มาสของอิตาลีนะครับเป็นเค้กประเพณีจริงๆท่านผู้ชมซื้อไปให้ครอบครัวคนอื่นก็ได้กินกันเองก็ได้นะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อร่อยแล้วไม่เลี่ยนหอมจริงๆกินแล้วสดชื่นนะครับก็ลองไปหาดูได้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากนะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลคริสต์มาสนะครับฤดูคริสต์มาสนะครับแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่ครอบครัวกันเยอะๆนะครับแล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ Merry Christmas นะครับ and a Happy New Year นะครับสวัสดีครับ
Sometimes a disaster, sometimes we are free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, you stay close to me. Oh, I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the